แคนาดามีกระรอกน่ารักมาก เราได้ไปซื้อเมล็ดถั่วแล้วก็ไปซื้อแอปเปิลมาให้น้องกระรอก อยู่ที่ป่าใกล้บ้าน บางสวนสาธารณะที่นี่เขาก็ไม่อนุญาตให้เอาอาหารมาให้น้อง เพราะว่าอาหารที่เราเอามามันอาจจะมีส่วนผสมที่ไม่ดีต่อน้อง อาจจะทำให้น้องป่วยหรือว่าตายได้ แต่อาหารที่เราเอามาเป็นผลไม้ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อน้องนะคะ เหมือนกระรอกที่นี่เขาจะไม่ค่อยกลัวคนสักเท่าไหร่ เหมือนเขารู้ว่าเราจะเอาอาหารมาให้เขาก็วิ่งมาอยู่รอบๆเราแล้วเขาก็ค่อยๆเข้ามาใกล้ๆเรา เราก็แค่ค่อยๆนั่งลงแล้วก็ยื่นอาหารไปให้น้องเขาก็จะวิ่งมาหยิบเองนะคะ พอน้องได้อาหารแล้วน้องก็จะรีบวิ่งออกไป บางทีเขาก็จะรีบเอาอาหารไปเก็บไว้สักที่หนึ่งแล้วก็วิ่งกลับมาเอาใหม่ คือฉลาดมาก เพราะว่ากำลังเข้าสู่ฤดูหนาว น้องก็จะรีบเอาอาหารไปเก็บไว้กินนะคะ บางตัวก็คือแกมโกงมากวิ่งมาเอาสิบรอบ เพราะว่าเราเดินตามอยากรู้ว่าน้องจะเอาพวกของที่เราให้เอาไปไว้ที่ไหน เราวิ่งทันนะ